120เลยนะทุกคน วันนี้ได้ Highlights เยอะมากกับ Lamborghini สล็อตแล้ว scatter
เอ้ยเอ้ย
scatter สาวโจรสลัด ยังไง scatter ปืนใหญ่
เอ้ยเข้า
ปืนใหญ่
เข้าแล้ว
ปืนใหญ่
เข้าแล้ว
เอาไปเลย10 หมุนพอ
10 หมุนเออ
10หมุนพอรู้เรื่อง
ขนลุกว่ะ ขนลุกว่ะ
ปังมากับดวงบังมากับดวง ไม่ได้มากับซอนะวันนี้มากับดวง แล้วปืน แผนที่ ตัวเอจะไง จะแตก ชอบจริงก็ไหลปุยไหลปุยไหลไป คูณโอ้โหจะคูณ20อยู่แล้วเมื่อกี้ ทุกคน
อุ้ยแผนที่
วายแบนิโต้นะวายแบนิโต้ก็ไหลอยู่เลียแต่เกมนี้มันเกมสาวโจรสลัด
อะไร เออ
ไหล4ทีก็รู้เรื่องอ่ะก็รู้เรื่องอยู่อ่ะ
อุ้ย Lamborghini สุดจริงอะ
ก็เอาเรื่องอยู่อ่ะ วายมาไม่ได้เล่น
เข้าให้
10 ทีเอาไปเนาะๆ 2,400 เอาเรื่องนะทุกคน
คอนเทนต์เยอะจัดวันนี้
วันนี้ เยอะจริง
เอ้ย
เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วเพิ่งออกมา
จะเข้าให้อีกแล้วดิ
เข้าไปรับใหม่
เอ้ยเข้าจริง
เอ้ย เพิ่งออกมาเข้าไปรับใหม่
เข้าอีกรอบหนึ่ง ห้าหมุนรอห้าหมุน
5หมุนเลยเอาคูณเยอะไว้ก่อนกูโลภมาก นะครับ5หมุนพอรู้เรื่องพอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
รู้เรื่องช็อตนี้ช็อตเดียวพอ 1,800 พอรอบนี้แตกแน่ๆแตกแน่ๆมาอีกไหลอุ้ย
เอ้ย อุ้ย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 
ไหลมาอีก ไหลมาดิแผนที่สมบัติวันพีซมีอยู่จริง แล้วชายหนุ่มมากมาย ก็เราออกเดินทาง ตามล่าหาสมบัติ
4,300
4,300 ว้า